ถ้ามองหาสถานที่ท่องเที่ยวในฤดูฝน หลายคนต้องไม่พลาดเที่ยวน้ำตก และที่ขอนแก่นก็มีน้ำตกที่ขึ้นชื่อ คือน้ำตกบ๋าหลวงหรือวนอุทยานน้ำตกบ๋าหลวง ซึ่งตั้งอยู่ในบ้านโคกล่าม ตำบลห้วยยาง อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นในพื้นที่ของป่าสงวนแห่งชาติป่าดงมูล มีเนื้อที่ราวๆ 1,200 ไร่ เมื่อก่อนนั้นชาวบ้านเรียกว่า น้ำตกตาดโตน น้ำตกแห่งนี้เกิดจากลำห้วยยาง ซึ่งมีต้นกำเนิดจากภูเขาสวนกวางอีกทีนึง ไหลลงผ่านลานหินทราย แล้วตกลงสู่พื้นล่างทำให้เกิดเป็นน้ำตกขนาดเล็กสูง 10 เมตร แล้วไหลลงสู่ห้วยบาดอีกทีก่อนจะไหลรวมกับแม่น้ำลำปาวต่อไป ใครที่สนใจมาเที่ยวน้ำตกบ๋าหลวงนี้ แนะนำให้มาช่วงหน้าฝน เพราะจะมีน้ำค่อนข้างมาก ประมาณเดือนกรกฎาคมไปจนถึงธันวาคม และที่บริเวณเหนือน้ำตกจะเป็นลานหินกว้าง สวยแปลกมากๆ ส่วนด้านล่างของน้ำตกก็จะมีโพรงถ้ำขนาดเล็ก ภายในจะมีค้างคาวอาศัยอยู่ด้วย น้ำตกบ๋าหลวงจะมีเที่ยวด้วยกันทั้งหมด 3 ที่ที่แรก ก็คือตัวน้ำตกบ๋าหลวงที่เป็นลานหินนี่เอง จุดที่ 2 คือน้ำย้อยที่อยู่ห่างจากที่แรกไป 200 เมตร จะมีผาน้ำตกสูง 5 เมตร มีแอ่งน้ำที่สามารถลงเล่นน้ำได้และที่สุดท้ายคืออ่างนางลอยห่างจากที่แรก 500 เมตร เป็นบริเวณของอ่างน้ำหลายอ่างต่อกัน แต่ละอ่างนั้นจะลดหลั่นกันตามระดับความสูงยาวต่อกันมากกว่า 40 เมตร เป็นน้ำตกของจังหวัดขอนแก่น ที่เที่ยวสนุกและน่าไปสุดๆอีกหนึ่งแห่งมาเที่ยวน้ำตกบ๋าหลวงทั้งที สิ่งที่พลาดไม่ได้คือต้องแวะชิมและชมร้านกาแฟบาหลวง ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ตั้งอยู่ก่อนถึงวนอุทยานน้ำตกบาหลวงตำบลห้วยยาง อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น เพียง 500 เมตร เป็นการรวมกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรรักษาโรค และมีชาวบ้านในพื้นที่คอยต้อนรับให้บริการเป็นอย่างดี ซึ่งร้านกาแฟบาหลวงแห่งนี้ เปิดเป็นคาเฟ่น่ารักจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่สามารถชมวิวได้รอบตัว 360 องศา มองเห็นภูเขาเขาสวนกวางลูกใหญ่รายล้อมด้วยป่าไม้ธรรมชาติเขียวขจีสุดลูกหูลูกตา รอต้อนรับนักท่องเที่ยวได้แวะมาเช็คอินถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึก และเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอกระนวนอีกด้วย